วันนี้ก็จะมา unbox แล้วก็รีวิวให้ดูนะครับสำหรับตัว Magnetic เอ็ม ทู นะครับ สองสองสามศูนย์ NVMe SSD Enclosure นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรียกง่ายๆก็คือตัวแปลง SSD นะครับสำหรับเสียบโทรศัพท์เพื่อถ่ายโอนข้อมูล ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อ HAGiBiS นะครับทำไมถึงต้อง HAGiBiS นะโอ้ตัวนี้เลยครับ ที่เหตุผลที่ผมเลือกตัว HAGiBiS ตัวนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับมันจะมี นอกจากอ่ามันจะเป็นตัวเล็กกระทัดรัดกลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเสียบไมค์ด้วย ยู เอส บี Type C ได้ช่องหนึ่งนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นเสียบ พี ดี ร้อยวัตต์เพื่อชาร์จเข้าโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งผมดูแล้วนะครับมันรองรับกับการใช้งานอื่นๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยที่เสียบ ยู เอส บี Type C ครับมันก็เสียบอุปกรณ์อื่น ต่อเพิ่มได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเผื่อไว้นะครับอันนี้ผมก็ซื้อเผื่อไว้เฉยๆนะครับตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นสายนะครับสำหรับเสียบต่อเข้าโทรศัพท์นะครับ ซึ่งมีแถมมาในชุด นะครับก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ สายนี้เป็นหัวโค้งต่อเข้าโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวกล่องนะครับ ไม่รวมตัว SSD นะครับ แล้วก็ผมดูนะครับที่เป็นร้านร้านขายนะครับ มันจะมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เพิ่มให้อีกนะครับ มีการสามารถ เพิ่มอุปกรณ์เสริม เช่น เปลี่ยนฝาให้เป็นแถบวงแหวน สำหรับแม่เหล็ก เพิ่มอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เอาอุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวกับแม่เหล็กมาต่อเสริมในอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ อย่างเช่น พัดลมระบายอากาศความร้อนนะครับ ที่มีขายทั่วไปนะครับ ที่เป็น อ่า magnet อยู่แล้วด้วยที่เป็นแม่เหล็ก เราก็สามารถนำมาต่อเพิ่มได้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อระบายความร้อนให้ SSD สำหรับคนที่ใช้ ในการถ่ายโอนข้อมูลนาน หรือว่าคนที่ใช้ iPhone นะครับตัวนี้นะครับเขาบอกว่ารองรับ iPhone ที่ถ่ายวิดีโอเป็น ProRes เข้ากับ SSD โดยตรงนะครับ อ่ามาดูโฉมพร้อมกัน โอ้โฉมตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นแถบแม่เหล็ก นะครับ เดี๋ยวผมขอทดสอบแปะดูก่อน โอ้โอเค ติดแน่นทนมากเลยนะครับ แน่นมาก อ่า แน่นจริง ดึงไม่ออกครับ ต้องเลื่อน โอเค แน่นมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นลวดลายนะครับ เป็นลวดลายชิป นะครับ น่าจะเป็นลวดลายของอุปกรณ์ภายใน นะครับ จะเป็น SSD ขนาดเล็กนะครับ ที่ผมสั่งมานี่นะครับสั่งมาโดน ตอนขนส่งมานะครับ มีโดนทุบทับไปนิดนึงนะครับ น่าจะไม่กระทบ ผมยังไม่ได้แกะดูนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวไปในตัวเลยเพื่อเก็บหลักฐานนะครับ แต่ว่าผมเลือกยี่ห้อนี้เลย ยังไม่ได้ลองนะครับว่าดีไหม นะครับ แต่ราคามันถูก สำหรับหนึ่งเทราไบต์นะครับพันกว่าบาท พันนิดๆนะครับหนึ่งเทราไบต์ความเร็ว สามพัน ความเร็ว สามพัน เมกะบิต per sec นี่ถือว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเช็ครีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเร็ว ได้ขนาดความเร็ว read write อ่านเขียนจริงหรือเปล่านะครับ มาดูตัวนี้เสร็จแล้วอ่าอีกตัวหนึ่ง นะครับ แถม สายมาให้ด้วย ใช่ไหมอ่ะมาดูตัวนี้ก่อน เมื่อกี้ลืมดู ด้านด้านบนนะครับ เป็นลวดลายนะครับ SSD แล้วก็เป็นพวกชิปอุปกรณ์ ไอ ซี ที่อยู่ภายใน ตัวนี้ครับที่ผมบอกว่าสามารถถอดเปลี่ยนได้ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแถบแม่เหล็กเต็มชิ้นเลย นะครับ แล้วก็ ดู ตัวนี้ host อ่าสาย พี ดี host นี่น่าจะเข้า ต่อเข้าโทรศัพท์ นะครับ ช่องนี้นะครับก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ เสียบไมค์ เพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าเสียบ อุปกรณ์ต่อต่อเพิ่มนะครับ บางคนมีตัวตัว U เสียบ แล้วก็ตรงนี้ครับที่เขาเปลี่ยนฝาเป็นแถบแม่เหล็ก นะครับ ตัวนี้มันลองไม่รองรับกับตัวแม่เหล็ก มันต้องซื้อตัวนี้เปลี่ยนประมาณสองร้อยกว่าบาท นะครับ โอเค
จากนี้นะครับก็ยังมีอุปกรณ์มาให้นะครับ ก็คือจะมีตัวถุงนะครับ เป็นถุงกำมะหยี่นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีตัว วงแหวนมาให้ด้วยอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับโทรศัพท์ที่ยังไม่มีนะผมก็ซื้อมาต่างหากนะอันนี้ก็เอามาติดได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว ไขควงนะครับสำหรับที่ใช้งานนะครับเป็นตัว แบนนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ นะครับ ตัวสำหรับไข SSD นะครับ แล้วก็จะมี พวกน็อต เล็กๆน้อยๆ ที่ที่อาจจะเป็นตัวเสริมสำหรับ ป้องกันหรือว่าสำรองเพื่อหายนะครับ เป็นตัว สำรองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นซิลิโคนที่ติดกับตัว SSD นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ภายหลังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู อีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ
ดูสายตัวนี้ได้นะครับ แถมมา สองเส้น นะครับ อ่า ยู เอส บี Type C ทั้งสองเส้นเลยนะครับ เหมือนกันเป็นสาย ความยาวต่างกันนะครับ ยาวไม่เท่ากัน เส้นหนึ่งสั้น เส้นหนึ่งยาวนะครับ อ่ะ วัดความยาวให้ดู นะครับสำหรับคนที่โทรศัพท์มือถือมี ช่องวงแหวนตัวนี้ที่มันติดแล้วห่างมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเสียบสั้นดูก่อนว่า ต่อเข้าดีไหม ดูที่ host นะครับ เสียบที่โทรศัพท์ อาจจะใกล้ไปนิดนึงครับ กล้องมันเลยไม่ค่อยโฟกัส อ๋อ พอดีเลยครับ ติดได้กับทุกรุ่นนะครับ อันนี้ก็ ทดสอบดูนะครับ มันยังไม่ได้ใส่ ตัว การ์ด เข้าไปนะครับ อืม สวยงาม
ครับ มีอะไรให้ผมช่วยครับ คุณต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางขาเข้าไปที่ไหน หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเดินทางหรือไม่
อืม นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยว ต่อไปนะครับ นอกจากตัวนี้แล้ว ขอ รวบรัดเป็นตัวนี้เลยนะครับ นะครับ นอกจากเราจะได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ในการให้ดูว่าเราใช้ SSD ตัวนี้นะครับ ผมขอถ่ายเก็บเป็นหลักฐานไปในตัวเลยนะครับ มันมาด้วยอุบัติเหตุ ทับยับเยินแบบนี้นะครับ มันเสียหาย ถึงกับ ภายในหรือเปล่า อืม ลุ้นให้ไม่เสียหายถึงภายในนะครับ โอ้ผมไม่อยากจะส่งไปเปลี่ยนหรือว่า อืม โอ้โห ไม่โดนนะครับ ปิ้นพอดีเลย เกือบโดนนะครับ ก็ในชุดเซ็ต <laughs> SSD ตัวนี้นะครับอ้อแถม ไขควงมาให้ด้วย ปิ้นพอดีเลยนะครับ โอ้ มีน็อตนะครับ มีน็อตสำหรับล็อกให้หนึ่งตัว ก็เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ครบชุดเลย อืม น็อตตัวนี้นะครับ มีเทปติดมากันอีกชั้นหนึ่ง โอ้ คนส่งส่งค่อนข้างแรงไม่รู้ว่าโดน ที่ไหนนะครับ เพราะว่าส่งอันนี้สั่งข้ามประเทศมาเลย นะครับ เล็กจิ๋วพกง่ายนะครับ ให้ดู number ก่อน จิ๋วมากเลยครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ดูนะครับ ประแจที่มันใช้นะครับ มันจะเป็น หกเหลี่ยมจิ๋ว แบบนี้ นะครับ ไม่ใช่ใช้แฉกทั่วไป
อ่าขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ ข้างบนมุมนี้ จะเอาก่อน มุมนี้นะครับ ที่บอกมีรอยบากนั้นเพื่องัดออกได้ โอเคนะครับไม่อย่างนั้นมันจะสนิทมากงัดไม่ออกเลยนะครับ เหมือนในรูปเลยไหมครับ อืม เหมือนเลยเห็นไหมแผงวงจรให้ดูเหมือนในรูปนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ SSD ตัวจิ๋วนี่นะครับ มันเล็กมากมากเลย ดูในนี้มันจะเล็กมากๆเลยนะครับ มันจะมีรอยเห็นไหมครับ เสียบอย่าเสียบผิดนะครับ เขี้ยวตรงนี้มันมันจะมีแถบเล็กๆตรงนี้ครับนะนะสังเกตตรงนี้ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ใครที่อาจจะทุกคนมีคนรู้มีคนไม่รู้นะครับ ผมขออธิบายให้ละเอียดนี้นะครับ ใครซื้อมาประกอบเองใช้ตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับอ่าผมลืมลืมจริงๆ มันมีตัวนี้สกุไลแฉกแบนเขาเรียกแบนหรือเรียกแฉกก็ได้ แล้วแต่พื้นที่ที่ไหนเรียก บ้านผมเขาเรียกสกุไลแบนนะครับ วนจะแบนนะครับอ่าเสียบด้านนี้ขึ้น เสียบเข้าไปเฉยๆนะครับ ดังกึกแล้วมันจะเด้งๆอย่างนี้ได้อะนะครับ กดเข้าไปถ้าขาตรงกดไม่ต้องกลัวนะครับ กดดังกึกเด้งๆอย่างนี้นะครับอ่าตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับ เราใช้ใช้ที่มีได้เลยนะครับอันนี้ก็ไขขันแค่พออยู่นะครับ ไม่ต้องแบบเอากะให้ขาดอ่านะครับ เรียบร้อย ยี่ห้อนี้ไม่เคยใช้เลยนะครับ หวังว่ามันจะดีนะ <laughs> แล้วก็เอาฝามาปิดตามช่องเดิมนะครับ มีรอยบากด้านบนก็วางปิดทับช่องรอยบาก มันจะพอดีกับรูน็อตนะครับ อืม เข้าแล้วก็พอดีกับรูน็อต แล้วก็ขันเข้าไป ก็เลยลองซื้อตัวนี้นะ แต่ว่าไม่ยังไม่มีการทดสอบลองเลยว่า พอใส่ตัวนี้ต่อโทรศัพท์แล้วความเร็วมันจะเร็วสุดแม็กจริงไหม แต่ผมก็เลือกที่เป็นเคสตัวนี้ไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปมานะครับ เพราะว่าผมอยากจะได้เคส
ที่สามารถต่อได้ได้หลาย ๆ อย่าง นะครับ แต่ว่าตัวนี้เคสตัวนี้มันจำกัด ความเร็วสูงสุดแค่ สิบ กิก กิกะบิต per sec นะครับ ยังไม่ได้ลองคำนวณเหมือนกันเร็วเท่าไหร่ก็เอากะว่ายังไงก็ดีกว่าแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วมีอุปกรณ์ต่อเสริมได้ต่อไหม นะครับ ก็อีกหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจโทรศัพท์รุ่นหลังของ Android ผมใช้ Android โทรศัพท์รุ่นหลังๆของ Android นะครับ จะรองรับหรือยัง แต่ พี ดี เนี่ยรองรับแน่ ตัวนี้ไม่รองรับแน่ นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจระวังถ่ายอ่ะ มันมันสามารถถ่ายโอนข้อมูลถ่ายแล้วลง SSD ตัวนี้ได้เลยไหม หรือว่าอาจจะต้องถ่ายถ่ายโอนตอนหลังถ้าถ่ายเสร็จ นะครับสำหรับ Android แต่ถ้า iPhone นะทำได้เลย ผมไปดูมาแล้วใช้โหมด ProRes อ่ะได้เลย นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยรีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะวันนี้ก็จะพามาดูทั้งตัว อ่ะเป็นผมเรียกว่าไอ้เคสแปลง SSD แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเขาเรียก N enclosure นะครับของ ยี่ห้อนี้ HAGiBiS นะครับ เป็นแล้วก็ SSD ตัวนี้นะครับ เป็นขนาด เอ็ม สอง นะครับ สองสองสามศูนย์ ก็จะเป็นไซส์จิ๋วๆแบบนี้เลย ผมไม่ได้เลือกตัวใหญ่เพราะว่าผมกะว่ามันพกพาง่ายขนาดเบานะครับ ติดหลังโทรศัพท์ แล้วก็ใช้งานได้เลย นะครับ ชอบมากเลยเล็กๆอย่างนี้ นะครับไม่แล้วที่เลือกกลมเพราะว่ามันไม่มีมุมเหลี่ยมไปขูดของในกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็จะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ ครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็มากด ซื้อได้ตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกนะครับ กดติดตามผมไว้ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวความเร็วให้ดู นะครับ สวัสดีครับ